เปิด 5 อันดับซุปตาร์ไทย มียอดติดตามไอจีพุ่งหลักแสนภายในเดือนเดียว โซเชียลเน็ตเวิร์ก ณ ปี 2022 ถือเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก เพราะทุกคนในโลก จะมากหรือน้อย ต่างก็ต้องเคยมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์กันมาบ้าง สำหรับแพลตฟอร์ม IG หรือ Instagram ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีอิทธิพลต่อคนในโลก และการมีผู้ติดเปิด 5 อันดับซุปตาร์ไทย มียอดติดตามไอจีพุ่งหลักแสนภายในเดือนเดียว โซเชียลเน็ตเวิร์ก ณ ปี 2022 ถือเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก เพราะทุกคนในโลก จะมากหรือน้อย ต่างก็ต้องเคยมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์กันมาบ้าง สำหรับแพลตฟอร์ม IG หรือ Instagram ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีอิทธิพลต่อคนในโลก และการมีผู้ติดตามหรือ follower จำนวนมากก็น่าจะเป็นการบ่งบอกว่าบุคคลเจ้าของบัญชีนั้นๆ มีคุณค่ามีมูลค่า มีความโด่งดังและเป็นเซเลบริตี้ ล่าสุดได้มีการจัดอันดับ 5 คนบันเทิงไทยที่มียอดการติดตามอินสตาแกรมเพิ่มมากที่สุดประจำเดือน พฤษภาคม 2565 ต่อคนที่ 1 ลิซ่า ยอดการติดตามเพิ่มขึ้นในเดือนนี้คือบวก 757,684 อันดับที่ 2 ไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี ยอดการติดตามเพิ่มขึ้นบวก 711,400 อันดับที่ 3 วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร เพิ่มขึ้นบวก 596,147 อันดับที่ 4 ใหม่ดาวิกา เพิ่มขึ้นบวก 270,669 และคนสุดท้ายคือแบมแบม GOT7 ยอดการติดตามเพิ่มขึ้นบวก 207,808